สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ Hyperbola นะครับ Hyperbola ที่ในรูปของสมการพหุนามนะครับ a x กำลังสองบวก b y กำลังสองบวก dx บวก e y บวก f เท่ากับศูนย์ โดยที่ a กับ b ต้องไม่เท่ากัน และก็ไม่ไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ เราจะเป็นเป็นสมการ Hyperbola กับต่อเมื่อ a คูณ b ตัว a กับ b นี้คูณกันมีค่าน้อยกว่าศูนย์หรือพูดง่ายๆว่า a กับ b มีเครื่องหมายต่างกันนั่นเองนะครับ a b d e f คือจำนวนจริงใดๆนะครับ เรื่องการแปลงสมการ Hyperbola เป็นรูปมาตรฐานตอนที่หนึ่งทับหนึ่ง ในตอนนี้เราจะเน้นในรูปของ แกนนอน คือแกนตามขวางนะครับอยู่ในแนวนอนนะครับแกนตามขวางอยู่ในแนวนอนนะครับคือในสมการ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน a กำลังสองลบวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับ ในเนื้อหานี้ เราได้รู้การจัดรูป โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับรู้จากรูปสมการในรูปมาตรฐานและการเขียนกราฟ Hyperbola นะครับเนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าสู่บทเรียนครับ ข้อที่หนึ่งครับจงเปลี่ยนสมการ Hyperbola ให้อยู่ในรูปมาตรฐานพร้อมเขียนกราฟ อันนี้เขากำหนดมาให้แล้วครับเป็นสมการ Hyperbola หรือเราสังเกตครับ สี่คูณลบเก้าได้ลบสามสิบหก a คูณ b อันนี้ a อันนี้ b นะครับมีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็คือสมการ Hyperbola เองถ้าดูง่ายๆครับ อ่าเราดู step แรกก่อนในการทำนะครับให้ดูรูปมาตรฐานก่อนครับ นี่คือรูปมาตรฐานครับ มาตรฐานนะ ขึ้นด้วย x นะ x กำลังสอง x นะกำลังสองอันนี้ลบนะนี่ตามด้วย y นะครับให้สังเกตนะรูปมาตรฐานเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ เริ่มต้นครับ step ที่หนึ่ง จัดกลุ่มตัวแปรที่เหมือนกันนะครับให้อยู่ด้วยกันและก็ดึงตัวประกอบร่วม ครูก็เริ่มครับ สี่ x กำลังสองบวก สิบหก x ว่าตัวแปร x นะครับอยู่ด้วยกัน ก็เป็น สี่ x กำลังสองบวก สิบหก x แล้วใส่วงเล็บคั่นไว้ก่อน ต่อไปตัวแปรที่สองคือ y ก็มีลบ เก้า y กำลังสองบวก สิบแปด y ถูกไหมครับลบ เก้า y กำลังสองบวก สิบแปด y คราวนี้เราใส่วงเล็บให้ระวังครับการใส่วงเล็บนะ การใส่วงเล็บพอใส่วงเล็บปั๊บ กลายเป็น เก้า y กำลังสองลบ สิบแปด y เพราะอะไรครับดูเครื่องหมายครับลบคูณบวกได้ลบ ลบคูณลบได้บวกให้ระวังตรงนี้นะครับการใส่เครื่องหมายนะครับทันนะครับ ให้ระวังย้ำเลยครับ ต่อไปครับ ดึงจำนวนที่เป็นตัวประกอบร่วมออกมาครับ กลุ่มใครกลุ่มมันเอากลุ่ม x ก่อน เห็นไหมครับ ดึงตัวประกอบร่วม ที่เป็นจำนวนนะครับเอาเป็นจำนวนนะอย่าดึงตัวแปร x นะครับดึงตัวประกอบร่วมที่ที่เป็นเน้นคำว่าจำนวนแล้วนี่ดึงสี่ออกมาได้ก็เหลือสี่วงเล็บ x กำลังสองบวก สี่ x นะครับ ส่วนตัวนี้ดึงตัวประกอบร่วมที่เป็นจำนวนนะครับเป็นจำนวนก็คือดึงเก้ามาครับ ดึงเก้ามาก็เหลือ y กำลังสองเหลือหนึ่ง y กำลังสองลบ สอง y ถ้างงก็คือเก้าคูณ y กำลังสองได้ เก้า y กำลังสอง เก้าคูณลบสองได้ลบ สิบแปด y ทันไหมครับ โอเคครับ อ่าต่อไปครับ ขั้นตอนที่สอง ใช้หลักการเพิ่มเข้าครับ เพิ่มเข้า ลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากันย้ำนะ ใช้หลักการเพิ่มเข้าลบออกด้วยจำนวนเท่ากันข้อสองจัดในรูปกำลัง กำลังสองสมบูรณ์ครับแล้วก็เริ่มครับ ตัวที่ไม่มีอีกนี่ไหมสี่นะครับเพราะอะไรต้องใส่สี่นะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีนะส่วนตัวนี้ใส่หนึ่งเพราะอะไรครับตัวนี้ครับนิดหนึ่งครับ มันมาจากหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังหน้าคือ x ถูกไหมฮะหน้าคือ x ก็สองคูณ x มีแล้วครับ สอง x แซงหลังก็เป็นเลขสองนะสอง สองมีสี่ก็แสดงว่าหลังก็คือสองกำลังสองนั่นเองตัวหลังนะคือสองกำลังสอง นะครับมากลายเป็นเลขสี่งั้นเราต้องใส่สี่เข้ามาตรงนี้นะครับใส่สี่เข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้ครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังสอง นะครับสองมีแล้วครับเหมือนเดิมหน้าคือ y หลังก็ต้องเป็นเลขหนึ่งเพราะหนึ่งคูณสองได้สองมันก็คือหนึ่งกำลังสองตัวนี้คือหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งถูกไหมครับได้หนึ่งนะครับส่วนตัวนี้เปลี่ยนเป็นลบลบสามหกเพราะอะไรเดี๋ยวดูนะครับโอเคนะตอนนี้ครูใส่สี่เข้ามานะครับ อ่า นี่ครับพอใส่สี่เข้ามานะครับเราจะรู้ครับสี่คูณสี่ได้สิบหก นะครับสี่คูณสี่ได้สิบหก อันนี้ใส่หนึ่งเข้ามาถูกไหมครับ มันมีลบอยู่ข้างหน้าระวังครับลบเก้าคูณหนึ่งได้ลบเก้าตอนนี้คือลบเก้านะครับ ก็เป็นก็เอาสิบหก แล้วก็ลบสิบหกแล้วก็ลบเก้า นะครับตัวเนี้ยตัวนี้เราเกินเข้ามาเราต้องเอาหักออกด้วยเลยครับสิบหกก็ลบออกได้สิบหก นะครับลบเก้าก็เพิ่มเก้าเข้ามา ทันไหมครับอันนี้เราเพิ่มลบเก้าเข้ามาเราต้องใส่บวกเก้าเข้าไป แล้วของเก่าคือตัวนี้ครับลบยี่สิบเก้าตัวนี้นะครับลบยี่สิบเก้าเอาสามตัวนี้รวมกัน นะครับลบสิบหกบวกเก้าได้ลบเจ็ด ลบเจ็ดรวมกับลบยี่สิบเก้าเป็นลบสามสิบหก ทันไหมครับ ทันนะ ไม่งงนะครับ อีกรอบนะครับตอนนี้เราใส่สี่ไว้ก่อนครับแต่จริงตัวนี้เราใส่จริงๆคือสิบหกนั่นเองเราใส่สิบหกเข้ามาต้องลบออกได้สิบหกนะฮะใส่สิบหกลบออกสิบหก ตัวนี้หนึ่งก็จริงแต่ว่ามีข้างหน้าคูณที่ลบเก้าลบเก้าคูณหนึ่งลบเก้าใส่ลบเก้าเข้ามาก็ต้องบวกเก้าเข้าไปนะครับ แล้วของเก่ามันคือลบยี่สิบเก้าตัวนี้นะครับลบยี่สิบเก้าเสร็จแล้วสามนี้รวมกัน ลบสิบหกบวกเก้าได้ลบเจ็ด นะครับลบเจ็ดรวมกับลบยี่สิบเก้าลบสามสิบหกนั่นเองนะครับโอเคครับ อ่าต่อไปครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนเป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับตัวไหนครับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ไว้ดูนะ นี่ครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกสองก็เกิดจากหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังสองนี่เองครับก็กลายเป็น x บวกสองหน้าคือ x หลังคือเลขสองนะครับก็ได้ตัวนี้ออกมาส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หน้าคือ y ลบเครื่องหมายตามนี้ครับลบหลังคือเลขหนึ่ง ทั้งหมดยกสองก็กลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังสองเห็นไหมครับตรงนี้ก็ได้หนึ่งนะครับโอเคนะครับส่วนนี้ก็เกิดจากอันนี้ นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์โอเคนะบวกออกนะครับ ต่อไปครับ เอาสามหกหารตลอด เอาสามหกหารตลอด มาจากไหนครับเราตรงนี้ครับเอาตรงนี้แหละครับนะครับเอาสามสิบหกนะไม่เอาไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบนะเอาสามสิบหกเอาหารตลอดเลยครับทั้งสองข้างนะครับ มันจะได้ครับ คำตอบที่ได้คือนี่ครับ x บวกสองทั้งหมดยกสอง สี่ตัดสามหกเหลือเก้าอันนี้คือเก้าหรือสามกำลังสอง ต่อไปนี้ก็ลบเหมือนเดิมครับเก้ากับสามหกตัดกันก็เหลือสี่ตรงนี้คือสองกำลังสองถูกไหมครับ ส่วนสามหกกับลบสามหกอันนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งเราย้ายลบหนึ่งมาฝั่งนี้เป็นบวกนั่นเอง ทันไหมครับ อ้าวนี่เราจะเขียนกราฟไฮเพอร์โบลาที่ได้นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ไหนครับจุดศูนย์กลางที่ เอช เค นะครับจุดศูนย์กลาง h ก็คือ ลบสองนะครับไม่ให้สองนะลบสอง k คือหนึ่งนะครับก็แทนค่า x ลบสอง y หนึ่งนี่ครับลบสอง y หนึ่งก็เขียนเลยครับ นี่ครับ x ลบสอง x คือค่า h นะครับลบสอง k คือค่า y ก็คือหนึ่งนี่ครับจุดศูนย์กลางนะครับเราเขียนไฮเพอร์โบลาคราวนี้การเขียนกราฟนี่เดี๋ยวเราเข้าไปเรียน อีก เนื้อหาหนึ่งแล้วกันนะครับนี่คือหลักการคร่าวๆโอเคครับเราจะเปลี่ยนแปลงจากสมการ พหุนามนี่ครับให้อยู่ในรูปของรูปมาตรฐานนะครับเราก็ไปเขียนกราฟคร่าวๆได้นะครับโอเคนะครับ อ่าข้อต่อไปครับ ข้อที่สองครับ เก้า x กำลังสองลบ ห้าสิบสี่ x ลบ ยี่สิบห้า y กำลังสองลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ y ลบ สามร้อยหกสิบเก้าเท่ากับศูนย์ครับแล้วก็เริ่มขั้นแรกครับจัดกลุ่มครับ จัดกลุ่มตัวแปรนะครับอยู่ด้วยกัน x ก็อยู่กับ x y อยู่กับ y นะครับ ก็อันเล็กแล้วก็วงเล็บแรก เก้า x กำลังสองลบ ห้าสิบสี่ x ไม่มีอะไรนะครับก็วงเล็บไป อันนี้กลุ่มที่สองลบ ยี่สิบห้า y กำลังสองลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ y การใส่วงเล็บนะครับข้างหน้าถ้ามีลบอยู่นะครับให้เปลี่ยนหมายตรงข้ามเมื่อใส่วงเล็บปั๊บจากลบยี่สิบห้าตรงนี้กลายเป็นบวกนะครับบวก ยี่สิบห้า y กำลังสอง อันนี้ใกล้เปลี่ยนเป็นจากลบเปลี่ยนบวกเป็นบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y ถ้างงครับเอาลบเข้ามาคูณนะลบคูณบวกได้ลบ ลบคูณบวกได้ลบก็จะเหมือนเดิมโอเคนะครับทันนะครับ อ่าเมื่อจัดแล้วนะครับดึง จำนวนนะครับเอาเน้นคำว่าจำนวนนะครับที่เป็นตัวประกอบร่วมขอขอเน้นว่าจำนวนนะครับนะดึงจำนวนเขาให้ดึงเก้ามาเก้า หนึ่ง เก้ามาได้วงเล็บ x กำลังสองลบ หก x เพราะ เก้า หก ห้า สี่ ทันนะครับ ส่วนวงเล็บที่สองดึงยี่สิบห้าออกมา ยี่สิบห้าออกมาก็เหลือหนึ่งตัวนี้คือนั้นหนึ่งครับ หนึ่ง y กำลังสองบวก หก y ยี่สิบห้าคูณ หก y ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ y นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ step ที่สองครับ ให้เราเพิ่มเข้าลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากันเพื่อจัดในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ตัวนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมาครับฮะตอนนี้ลบ หก x เหมือนเดิม x กำลังสองแต่นี่เราเพิ่มอะไรมาเก้าครับแต่ไม่ให้เก้านะครับมีเลขอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับมันมาไงครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เพิ่มเก้าแต่ไม่ให้เก้านะครับมีลบยี่สิบห้าคูณอยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้ไอ้วงเล็บมันเพิ่มขึ้นได้จากไหนครับดูอย่างนี้ครับ เพราะเราต้องการเปลี่ยนรูปกำลังสองสมบูรณ์ x คือ นอนหนูคือตัวหน้าหน้ากำลังสอง x ก็คือตัวนอนหนู นะครับหกก็เกิดจากสองคูณเลยครับสองคูณ x ก็คือสองคูณหน้า x ตัวหลังคือเลขสามนั่นเองครับเพราะสอง สามเป็นหกเรารู้แล้วครับพันหลังก็เนี่ยคือสามหลังสองก็ได้เก้า ทันนะครับถ้าใครงงนี่นะ ตัวเนี้ย หลังคือสาม นะครับ เลขสามหลังสอง ได้เก้าถูกครับเพราะเนี่ยสอง สามเป็นหก ได้ หก x ถูกครับสองคูณสามได้หกนี่ห้าส่วนนี้ก็เหมือนกันหน้าหลังสองหน้าคือ y สองหน้าหลังนะครับ หลังหน้าคือ y สองคูณเลยได้หกด้านหลังคือเลขสามเหมือนกัน หลังหลังสองคือสามหลังสองได้เก้านี่ โอเคไหมครับก็ได้เก้านะตรงนี้นะทันนะครับ นี่ครับ อะไรจะเพิ่มเข้าตรงนี้ครับ อันนี้บวกเก้าถูกไหมครับในวงเล็บบวกเก้าแต่ยิงไม่ให้บวกเก้าเดี๋ยวครับมีข้างหน้ามีเลขเก้าอยู่เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดตัวที่เกินมานี่คือแปดสิบเอ็ดครับเมื่อเกินมาแปดสิบเอ็ดก็ลบออกด้วยแปดสิบเอ็ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกนะเพิ่มแปดสิบเอ็ดลบออกแปดสิบเอ็ด ต่อไปตัวนี้ครับเก้านี่คูณกับลบยี่สิบห้านะครับลบยี่สิบห้า เก้าคูณลบยี่สิบห้าเนี่ยลบสองร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ที่เกินเข้ามาลบสองร้อยยี่สิบห้าเมื่อเป็นลบเราก็เขียนบวกครับ ลบสองร้อยยี่สิบห้าที่เพิ่มขึ้นมาเราก็บวกออกด้วยสองร้อยยี่สิบห้านะครับลบอันนี้ก็ต้องบวก เพราะถ้ารวมมันคืนก็ได้ศูนย์อันนี้เหมือนกันครับแปดสิบเอ็ดก็ลบแปดสิบเอ็ดก็ได้ศูนย์นะครับค่าถึงไม่เปลี่ยนแปลง โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ลบสองร้อยยี่สิบห้านะครับเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากนี่ครับ ลบสามหกเก้าตัวตั้งเหมือนเดิมตัวนี้เหมือนเดิม เราเกินมาแปดสิบเอ็ดเราเพิ่มมาก็ลบออกด้วยแปดสิบเอ็ด ส่วนนี้เราเพิ่มลบสองร้อยยี่สิบห้าเข้ามา ก็ต้องบวกด้วยสองร้อยยี่สิบห้า ทันไหมครับ เสร็จแล้วลบแปดสิบเอ็ดบวกสองร้อยยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบออกด้วยสามร้อยหกสิบเก้า มันก็ได้ลบสองร้อยยี่สิบห้านั่นเอง โอเคครับทันนะครับ ต่อไปครับเมื่อได้ปั๊บ สูตรนี้ครับ เราจัดในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นี่แหละครับ เมื่อได้หน้ากลางหลังใช่ไหมหน้ากลางหลังหน้ากลางหลังครบปั๊บเราเข้าสูตรได้เลยครับก็จะได้เป็นนี่ครับ นี่ครับ ก็กลายเป็น x อันนี้ลบลบก็ใส่ลบอันนี้บวกก็ใส่บวกนะเป็น x ลบสาม หน้าคือ x หลังคือสามก็เป็น x ลบสามทั้งหมดยกสองส่วน y ก็ y บวกสามทั้งหมดยกสอง มาจากสูตรกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้โอเคนะครับทันนะต่อไปครับ ทำตรงนี้นะครับให้เป็นหนึ่งเราก็เอาสองร้อยยี่สิบห้าหรือเราเก้าคูณกับยี่สิบห้านะครับคูณในกระดาษมันได้สองร้อยยี่สิบห้า เอาสองร้อยยี่สิบห้าหารทั้งสองข้างครับ ครับหารปั๊บตรงนี้ได้ศูนย์นะครับตรงนี้ได้ศูนย์ เห็นไหม เท่ากับศูนย์ ไม่มีปัญหานะครับ ฐานนะครับแยกนะครับให้เราแยกนะครับเก้าหารสองร้อยยี่สิบห้าได้ ได้เลยครับยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าหารสองร้อยยี่สิบห้าได้เก้า สองร้อยยี่สิบห้าหารสองร้อยยี่สิบห้าได้หนึ่งอันนี้ลบหนึ่ง ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกย้ายฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะครับ คงเข้าใจ step นะครับอ่าคำตอบที่ได้คือ นี่ครับ x ลบสามทั้งยกสองส่วนยี่สิบห้าก็เกิดจากเก้าหารสองร้อยยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคือห้ากำลังสอง ต่อไปตรงนี้ครับ y บวกสามทั้งหมดยกสองส่วนเก้าครับมาจากยี่สิบห้าหารสองร้อยยี่สิบห้าได้เก้า เก้าเปลี่ยนเป็นสามกำลังสองตามสูตรครับ นี่ครับตามสูตรนี่ครับ หนึ่งมาจากนี่ครับสองร้อยยี่สิบห้าหารหารลบสองร้อยยี่สิบห้าได้ลบหนึ่งย้ายลบหนึ่งจากลบเปลี่ยนเป็นบวก ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งตรงนี้ โอเคครับฐานนะครับไม่งงนะครับ เราก็ได้รูปมาตรฐานขึ้นมาแล้วครับต่อจากนี้ไปเราจะเขียนกราฟ อ่าเราจะเริ่มเขียนกราฟครับนะครับ จุดศูนย์กลางคือ h h คืออะไรครับสาม k ก็คือลบสาม k ลบสามนะครับให้ระวังนะฮะจุดศูนย์กลางอยู่ที่สามลบสามเอาเราเขียนกราฟครับ นี่ครับ x เป็นสามนะครับตัว h h คือสาม k คือลบสามนี่คือจุดศูนย์กลาง นะครับอันนี้คือสมการไฮเปอร์โบลานั่นเองครับเห็นไหมครับ การเขียนการเขียนยังไงครับนักเรียนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับตอนนี้ครูเขียนคร่าวๆดูนะครับ ข้อที่สามครับ เก้า x กำลังสองลบ ห้าสิบสี่ x ลบ หกสิบสี่ y กำลังสองลบ สามร้อยแปดสิบสี่ y ลบ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์นะครับเราก็เริ่มเลยครับ step แรกครับจัดกลุ่มครับ จัดกลุ่มตัวแปรและดึงตัวประกอบร่วมที่เป็นจำนวนนะครับขั้นแรกก็เป็น เก้า x กำลังสองลบ ห้าสิบสี่ x นะครับกลุ่มเดียวกัน อันนี้ลบหกสี่ y ลบสามร้อยแปดสิบสี่ y อยู่ในกลุ่มหนึ่งการใส่วงเล็บหน้าเครื่องหมายลบนะครับใส่ปั๊บเครื่องหมายข้างในเปลี่ยนตรงข้ามลบเปลี่ยนเป็นบวก ลบเปลี่ยนเป็นบวกถ้างงก็คือเอาคูณคืนครับลบเจอบวกได้ลบลบเจอบวกได้ลบเห็นไหมครับโอเคนะครับอ่าต่อไปครับ ดึงจำนวนที่เป็นตัวประกอบร่วมเฉพาะจำนวนนะครับดึงข้อนี้ก็ดึงเก้ามาครับดึงเก้ามาวงเล็บ x กำลังสองลบ หก x อันนี้เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่ ส่วนตัวนี้ดึงหกสิบสี่มาครับหกสิบสี่มาก็เหลือ y กำลังสองบวก หก y นะครับหกสิบสี่คูณหกได้สามร้อยแปดสิบสี่นะครับ โอเคครับต่อไปครับ ใช้หลักการเพิ่มเข้าลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากันเพื่อจัดให้รูปกำลังสองสมบูรณ์ตอนนี้ นะครับอันนี้ใส่เก้านะครับนะครับเก้าตอนนี้กูก็ใส่เก้านะครับเหตุผลเพราะอะไรครับนี่ครับหลักการอย่างนี้นะ อธิบายหลายขั้นตอนนะครับเพราะว่าสองคูณสามได้หกอันนี้ก็เหมือนกันสองคูณสามได้หกเอ้ยได้หกขั้นตอนหลังก็คือสามกำลังสองนี่คือสาม สองได้เก้านะครับโอเคนะครับ อ่ารวบครับ นี่นะฮะ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดตรงนี้ที่เกินมานะครับเกินแปดสิบเอ็ดก็ลบออกได้แปดสิบเอ็ด ส่วนนี้ ใส่เก้ามาจริงแต่ข้างหน้าคือลบหกสิบสี่เอาลบหกสิบสี่คูณเก้าได้ลบห้าร้อยเจ็ดสิบหกตอนนี้เราใส่ลบห้าร้อยเจ็ดสิบหกเข้ามาเราต้องบวกออกด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบหกคือถ้าใส่ลบเข้ามาก็ต้องบวกครับบวกห้าร้อยเจ็ดสิบหก โอเคครับ อ้าวเสร็จแล้วทำไงต่อครับแล้วก็ลดรูปครับเป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์นี่ครับได้ครับเหตุผลตามสูตรนี้ครับ หน้าบวก หลังเลยหน้าลบหลังทั้งหมดยังสองได้หน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลังบวกหลังสองถ้าบวกก็ใส่บวกถ้าลบก็ใส่ลบตรงนี้นะครับข้อนี้ก็ได้เป็น x ลบสามทั้งหมดยกสองนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น y บวกสามทั้งหมดยกสองโอเคครับต่อไปครับเราต้องการจัดในรูปนี้ครับ นี่คือรูปมาตรฐานครับรูปมาตรฐานนะต้องทำให้รูปนี้ เราก็อันนี้ครับเอาห้าร้อยเจ็ดสิบหกให้สังเกตนะครับเอาห้าร้อยเจ็ดสิบหกหรือเอาเก้าคูณหกสิบสี่ก็ได้ครับจะได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเอาห้าร้อยเจ็ดสิบหกหารตลอด นี่ครับ อ่าเสร็จแล้วตัวนี้ครับเก้าก็คือเอาเก้าทอนนะเก้า หนึ่ง เก้าหรือเอาเก้าเอาเก้าไปหารห้าร้อยเจ็ดสิบหกจะได้หกสิบสี่ตรงนี้ได้ส่วนหกสิบสี่ ส่วนตรงนี้นะครับของ y นะครับเอาหกสิบสี่หารนะครับ หารหกสิบสี่ก็หายไปหารห้าร้อยเจ็ดสิบหกจะได้เก้า นะครับส่วนตรงนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกหารลบห้าร้อยเจ็ดสิบหกได้ได้ลบหนึ่งย้ายลบหนึ่งมาตรงนี้เป็นบวกหนึ่งไอ้ตรงนี้ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งโอเคครับเราจะได้สมการขึ้นมานี่ครับ x ลบสามทั้งหมดยกสองส่วนแปดสิบเอ็ดไอ้ส่วนหกสิบสี่ หกสิบสี่นะครับเก้าหารห้าร้อยเจ็ดสิบหกได้ หกสิบสี่ หกสิบสี่คือแปดกำลังสองเปลี่ยนเป็นรูป a กำลังสองนะครับ y บวกสามทั้งหมดยกสองส่วนเก้านะครับก็คือเอาหกสิบสี่ นะครับหารห้าร้อยเจ็ดสิบหกได้เก้านะครับเก้าคือสามกำลังสองตามรูปนี้ครับก็ได้สมการ Hyperbola นะครับแกน ตามขวางขนานขนานแกนนอนนะครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนกราฟต่อไปครับเริ่มเขียนกราฟครับเปรียบเทียบสมการแม่นะครับ h ก็คือ x นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่สาม k คือลบสามจุดศูนย์กลางอยู่ที่สามลบสาม x เป็นสาม y ลบสามตรงนี้ครับ เราเขียนจุดศูนย์กลางขึ้นมาเลยครับแล้วก็เขียนกราฟครับนี่ครับ ครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่สามลบสามแล้วก็เขียนส่วนโค้งนี่ครับนี่คือสมการ Hyperbola นะครับ รายละเอียดการเขียนรายละเอียดของกราฟ ให้ศึกษาต่ออีกทีนะครับ นั้นเราสามารถเปลี่ยนรูป สมการ Hyperbola ที่รูปของสมการพหุนามเนี่ยเปลี่ยนรูปมาตรฐานได้นะครับในรูปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ